ก็สิที่ตองนะคับเอจะใส่ผ้าคลุมใไปกนาที่้องทนะครัะลจะใส่ผ้าคลุมใส่ทไมไปูดกันด่าสิ่ี่องะครับบอลคูสูดีํดาสงที่้นเลจ่าุ เอาไหมมีต้ิตุ้ดิส่งรังไปให้กาเนีกาเนีส่งไปให้น้องครูซังครูซังส่งไปให้เบตาเบตาไม่มีที่พีแยวส่งไปให้กาเนีรานเหลี่ยงวนแล้วเตี๊บวันที่การเนี้ยทั้งหมดต้องปฏิบัติท่าเบา

เป็นผนทีผมผูรายนี้ต้งีบหนักกันชูคอมมานดโนดับเบิลชูข้าเอาเนื้อมาข้าคนนี้ไงอาคาโต้ชีลดงเจออันนี้ว่านหัวแดงแล้วก็ดีงนี้ก็เห็นกินน้องเป็นตนตีไงก็มีสิกถูกปพอเป็นมิวสิกปุ๊บก็อาจจะเป็นดโดลี่เป็นมิวสิกเคเจอนะ

ถนียามเนยมเนิยมเนียมรมเยมเียามนยมเนมเเยมนีเนีมนียม,ยายามย่เนียมธรรรเนียนยมเนยเียม่มนียมเียมเนียมนียมรมินะีมนมยมมนยมมีมมมดดจียีนนเน 아 으아! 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 으아

いいわさこれはどうでいいええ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 え แผนคุณนั่นเหล่าสไลดยัสโอาตะนัเ่นเสีบีส,สีบแย่งบอลมาได้บอลส่งไปที่ฟจิเปฟจิเปส่งให้น้องโคอาส0โคอาสล

ส่งยาวครับใช่ยังรอรับอยู่แต่เริ่มช้าแล้วขึ้นคนไปหนึ่งทีบ๊อบบบเจ้าวิทย์เจ้าวิทย์เดวิลบัสต์จุดบัตเตอร์เหยาเหลือกสั้นสุดฮีตฟังก์เจ้าส่งยิงกูปังหักไปดิ これが俺の実力だ帝国学園のくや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 でやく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 や

เฮ้าไปกนต่อซไปกัอาสุดที่ตีวนนี้ไม่ีไ่ได้ไม่ได้ฮตอนนี้โซลุ่งอีโซลุ่งอีส่งไปให้อะไรให้มิไโไลมิโอิ้เบต้าอนโดนแย่งวันแบบงไ เามาให้หมดเลยพวกเวนโอเคสมันต์0ปั๊มจัไปสปินนิง่่อนรตอนโงเรียนเซนกสึเซนเซนิกสึแล้วกันะเซนิกสึกับสวนเลนโงค่อะเขาทำให้ก <interfer es> ี <Stadium lighting> s s s ่ลูกนะ

เอาค right? ุโนดตาอะไรเสร้อยแย่งมาได้บอลอยู่ที่เบตาเบตาเริ่มชาร์จและจังหวะนี้ตัเอเสีลยทมนด07ดับลิช่ทไปยายเหยาศูนย์กำลังฟันหักไปเลยโอ้โหตอกก

มิดริชาแต่โดนเลียนไปก่อนปุรตมาตาคุมะเปียบกดนะฮะนั้นส่งให้นิชิกิแต่นิชิกิไม่มีทุทีนะฮะนั้นส่งยาวไว้ให้เบต้าเบต้าโดนแล้วไซโคนโจเ้ วันสองในเบต้าอีกครั้งหนึ่งเบต้ารอแล้วจะมีใครยืนมาไหมตรงคันี้ชิกิชิกิตรงกับัไปรับย่างย่างคือเยวยาได้แปย่างก่อนโลปราปูราปูรักาน

ย่าโมื้งงฟังท่ส่งไปให้เมโลดี้เมโลดี้ส่งให้เบต้าแต่เบต้าไม่มีชพนั้นขอยาส่งยาวๆไปให้กาบิเอลมีสัที่นงชนี่วียินดีด้วยยินดีดวย

i <laughs>